อุปกรณ์
หนึ่ง
Service Unit
สอง
สามทับสอง Way Valve เอ็น ซี Set by Push Button and Reset by Spring
สาม
ห้าทับสอง Way Valve Set by Pressure and Reset by Spring
สี่
กระบอกสูบทำงานสองทาง Double Acting Cylinder อธิบายหลักการทำงานของวงจร เมื่อกดวาล์วสามทับสองลมจะไหลจากรู P ไปรู A เข้าไปดันให้วาล์วห้าทับสองเปลี่ยนตำแหน่งก้านสูบเลื่อนออก เมื่อปล่อยวาล์วสามทับสองลมที่ป้อนให้วาล์วห้าทับสองถูกตัดปริงจะดันให้วาล์วกลับตำแหน่งปกติก้านสูบก็จะเคลื่อนที่เข้า